หมออันหมออัน
แนะนำตัวหน่อยฮะ
เออเชอรี่ทำอะไรที่ไหนคะ
ก็ชื่อเชอรี่วรรณพรนิมินิรันดรนะคะ ก็เป็นค้าขายออนไลน์ค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
เออแต่หน้าเชอรี่สวยมาก
เนอะ
เฉียว
เจมส์กับเชอรี่เมื่อกี้เจมส์บอกว่าคนที่ให้เงินคุณใช้วันละ
ห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
คือเขา
ใช่ครับ
เขาดูแลเราอยู่เหรอ ทุกวันนี้ยังไง
ก็ค้าขายด้วยกันครับทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกันแต่ว่าเจมส์ไปเรียนแค่นี้ร้อยห้าสิบ
ใช่
ใช่
เพราะว่าเราจบแล้ว
ใช่ค่ะ
คบกันมากี่ปีคะ
ตอนนี้ก็จะสองปีแล้วค่ะ
ปี
มีคำถามค่ะ
ค่ะ
ว่า
ตอนคุณเจมส์เจอเชอรี่แรก ๆ เขาไซส์นี้เลยไหมคะ
ไซส์นี้เลยครับ ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่มต้นเลย
เยี่ยม
เหรอ เป็นเพื่อนกันแล้วคุณมาจีบกันตอนไหน
จีบกันตั้งแต่มเกือบขึ้นมสามอะครับ ช่วงมสาม
ใครจีบใคร
ผมเริ่มก่อน
เหรอ
ผมเริ่มไปบอกเพื่อนก่อน
เราเราชอบเราชอบ
ยังไง
อวบเหรอ
คือเขามีเสน่ห์ของเขาอะครับ
จริงเฮ้ยตอนนั้นเขาเรียนมต้นเขาป๊อปไหม
ก็ในระดับหนึ่งค่ะ
ใช่เพราะหน้าเขาหล่อ
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนสนิทก็ชอบเขา
เฮ้ย
ใช่ตอนนั้น แต่ว่าเหมือนว่าพอรู้ทีหลังก็คือเหมือนเราก็คุยคุยแล้วก็คบกันตอนมต้นค่ะ
แล้วก็ยาวมาถึงตอนตอนนี้เลยเหรอ
เลิกกันค่ะ
เลิกกันไปเจ็ดปีครับ
เพราะอะไรครับ
ตอนนั้นคือเหมือนว่าเราย้ายโรงเรียนด้วยแล้วเรารู้สึกว่าช่วงนั้นที่บ้านเขาจะไม่ค่อยแบบชอบเราเท่าไหร่แล้วมันเป็นแค่ความรักแบบเด็ก ๆ อย่างเงี้ย
คือไม่ได้สนับสนุนอยากพ่อแม่ก็อยากให้เรียนแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
เลิกกันไป
แล้วกลับมาเจอกันได้ไงอะคะ
ก็เขากลับมาทักหาก่อนค่ะ
ยังไงยังไงยังไง
เกมรัก
ทักมาในไลน์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงช่วงเลิกกันไปนี่คือยังไงฮะ ต่างคนก็ต่างไปมีแฟน
ใช่ครับ
ต่างไปมีแฟน
แต่ไปมีแฟนของของของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบว่าพอต่างคนต่างมีปัญหาก็มาปรึกษาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
กลับมาเจอกันอีกทีเพราะว่าต่างคนต่างมีปัญหา
ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือใน เจ็ด ปีก็ยังมีคุยกันบ้าง แต่ก็แบบในฐานะเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เราแล้วมันต่อกันติดอะพอกลับมา
ถามว่ากลับมาแล้วเราลังเลไหม เราก็รู้สึกว่าลังเลนะที่เหมือนแบบทุกคนเขาชอบพูดว่าเหมือนแบบหนังสือเล่มเดิมยังไงมันก็จบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยที่เราคบกันอยู่อะหนังสือเล่มนั้นมันอาจจะไม่ได้จบแบบเดิมก็ได้ค่ะ คือว่ามันเวลาระยะเวลาทุก ๆ อย่างมันเปลี่ยนไป เราก็ต้องลองก่อนว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งลองตอนนี้มาสองปีแล้ว
ใช่ค่ะ
หนังหนังสือเล่มนี้เปลี่ยนไปไหม
เป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ถือว่าเปลี่ยนไปมากค่ะ เพราะว่ายอมรับว่าตอนแรกที่กลับมาคบกันก็มันยังจูนกันไม่ติดอะเหมือนว่าต่างคนต่างแบบมีชีวิตของตัวเอง แต่พอหลังจากเนี้ยกลับมาคุยกันทำความเข้าใจกันตอนนี้คือก็รักกันมากขึ้นค่ะ
คุณเจมส์นะฮะ หลังที่กลับมาได้พบกันเขาเป็นยังไงบ้าง
สวยขึ้นครับ
ไอ้
ข้อดีของการมีแฟนอวบคือยังไง
คืออะไร
เออ
อบอุ่นครับ กอดอุ่น
หรอ กอดยังไงกอดให้ดูหน่อยสิเออ
คือเขาเรียกว่า
โทษนะคะ
ฮะ
เบนเบนว่างปะวะ
เบนไหน
เบนผัว
ใจเย็นๆใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เจ้าชู้ไหมคนนี้
ไม่ค่ะ
ไม่เจ้าชู้
ใช่ค่ะ
คนไม่เจ้าชู้เหมือนงูไม่มีพิษนะคะ
ครอบครัวเขากำลังดีเลยฮะตอนนี้
เรานี่ก็มีแต่งูพิษไงใช่ไหมล่ะ
หอม
กลัวกลัวกลัว
ใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยวโดนใต้ทางด่วนอ่ะ
ผมไม่ช่วยนะคุณหอม
หอมอย่าพูดเรื่องนี้ สามอาทิตย์แล้วกูยังไม่โดนเลย
โดนอะไรโดนอะไร
ไม่มีการได้พูดคุยกัน
ไม่ได้พูดคุยกัน
ไม่ได้คุยกันเลย
คนนี้ใช่เลยไหมเจมส์
ใช่ครับใช่เลย
แม่ของลูกแม่ของลูกเลยไหม
ใช่ครับคนนี้เลย
อ่าเป็นเป็นคู่เพื่อนที่เลิกกันแล้วกลับมาแล้วก็ยังจูนกันติดที่สำคัญรักกันมากกว่าเดิมเจมส์มีอะไรอยากจะบอกผู้หญิงคนนี้บ้างอยากจะบอกอะไรเชอรี่
บอกว่ารักเขามากครับทุกวันนี้ก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันไปทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
เชอรี่มีความในใจอะไรจะบอกกับคุณเจมส์ฮะ
ก็อยากจะบอกเขาว่าตอนนี้ก็อยากให้เขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะแล้วก็อยากให้อยู่ดูแลอย่างนี้กันไปนานๆช่วยกันสร้างอนาคตไม่ว่าต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงก็อยากให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะคะ
โอ้ย
เอาเอาเอาพิธีกรครับตอนนี้แขกรับเชิญโทรหาผัวกันยับนะครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะกลับมาวะ
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากฮะขอบคุณ
ครับ
ครับ